เติบโตอย่างสมวัยและก็มากความสามารถจริงๆนะคะสำหรับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่ม กรรชัยและเมย์ ปทิดาค่ะ ที่ตอนนี้ฉายแววตามรอยคุณพ่อคุณแม่แล้ว เพราะว่าน้องมายูกำลังจะมีผลงานละครเรื่องแรกออกมาให้แฟนๆนั้นได้ชมอีกไม่นานนี้แล้วค่ะ ล่าสุดแม่เมย์เองได้โพสต์คลิปลูกสาวขณะเล่นเครื่องดนตรีลงใน Instagram ส่วนตัว พร้อมกับมีข้อความว่า Year 3 Music Expo ไม่เคยรู้เลยว่าลูกทำอะไร เพราะเขาไม่เคยเล่าให้ฟัง แค่บอกว่าตอนเช้าวันนี้มีแสดงแม่ต้องดูนะ แม่เองก็ยังงงๆนะ แต่พอได้ดูเนี่ยก็ชื่นชมครูมากๆ ที่สามารถคุมเด็กได้หมด และสำคัญคือไม่คิดว่ามายูจะเล่นเครื่องดนตรีทั้งหมดนี้ได้ ภูมิใจในมายูมากๆ สำหรับแม่นี่คือดีที่สุดเลย งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความตั้งใจและความเก่งนะคะของน้องมายูรวมทั้งแม่แอฟ ทักษอรเอง ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมด้วยเช่นกันบอกว่าเก่งมากค่ะมายู
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ